ข้าวหมกไก่
ข้าวขาหมู
ข้าวมันไก่
ข้าวหมูแดง
ข้าวคลุกกะปิ
ข้าวหน้าเป็ด
ข้าวหน้าเนื้อ
ข้าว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 
มา
ข้าวอะไรวะแม่งเอ้ย สวัสดีครับผมและนี่คือรายการ Amante เล่นเกม วันนี้เราจะมาเล่นเกมอะไรครับ
บุ๋ยค่ะ
เกมอุ๋ยก็ยังนึกเกมอื่นไม่ออก เหมือนเดิมนะครับ5ยก เราจะเล่นกันทั้งหมด5ยกยกหนึ่งเราจะเล่นกัน3เกม ใครได้2ใน3ก่อนก็ชนะไปครับครับใครที่ยังไม่เข้าใจกติกาเกมบุ๋ยก็ไปดูกติกาก่อนเลยครับ ฟ้า
เริ่มเกมด้วยการนับตัวเลข1ถึง4โดยผลัดกันนับคนละ1ตัวเลข ใครนับ4แล้วคนต่อมาให้พูดว่า Amante เมื่อพูด Amante แล้วคนต่อมาให้พูดสิ่งที่สันกันไว้เช่นของขายในเซเว่นเมื่อผู้เล่นพูดสิ่งที่สันออกไปแล้ว1ครั้งคนต่อไปห้ามพูดซ้ำพูดซ้ำโดนใครนึกนานพูดช้ากว่า5วิโดนสิ่งที่สันเอาไว้ห้ามพูดผิดใครพูดผิดโดนห้ามไหลใครไหลพูดต่อจากคนที่พูดผิดก่อนหน้าโดนกฎเหล็กคือห้ามซ้ำห้ามช้าห้ามผิดห้ามไหลเมื่อเข้าใจกติกาแล้วก็ไปเริ่มเกมกันเลย
EP นี้ ถ้าใครแพ้หลังจากที่เล่นกันครบ5ยกแล้วนะครับ เราก็จะมีการทาแป้ง จนกว่าจะปิดคลิป โอเคครับเมื่อเข้าใจกติกากันแล้วก็มาเริ่มยกที่1กันเลย ไม่เอายากๆนะ เอาง่ายๆนะ
ตามสั่ง
เฮ้ยง่ายอยู่ อ่านตามสั่งมาเริ่มกันเลยครับ
หนึ่ง
2
สาม
4
Amante
ข้าวผัด
ผัดกะเพรา
ราดหน้า
ผัดพริกแกง
ผัดซีอิ๊ว
สุกี้ทะเล
สุกี้แห้ง
ข้าวมันไก่
ข้าวขาหมู
ข้าวหมกไก่
ข้าวละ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 ก็ช้าแล้วโอ้น้ำลาย คือรอบแรกก็ณัฐวิทย์แพ้ครับ มาดูรอบที่2ในยกที่1 1
สอง
3
สี่
Amante
ผัดกะเพรา
ราดหน้า
ผัดพริกแกง
ผัดซีอิ๊ว
สุกี้ทะเล
ผัด
นานเกินไป
นึกไม่ออกจริงอันนี้นึกไม่ออกจริงนะ โอเคครับยกแรกก็ รัตดาวันเป็นฝ่ายชนะไปนะครับ จะได้หมวดหมู่อะไร เอาของเซเว่นหน่อยดิอยากเล่นว่ะ
ของในเซเว่น
แน่นอน
หนึ่ง
2 4
สาม Amante
ลอดช่อง
น้ำแข็ง
โค้ก
เป๊ปซี่
ไม้ปั่นหู
โออิชิโอ้ยเขาเรียกคัตเติ้ลบัต
เกลือ
ผงชูรส
น้ำพริกปลาแห้ง
พริก
มันฝรั่งทอดกรอบเล
น้ำเปล่า
ซุปไก่สกัดแบรนด์
ข้าวโพดอบเนย
รังนกสก๊อต
ลูกอม
อิชิตัน
ช็อกโกแลต
โออิชิโออิชิ โออิชิ
เอ้ยโออิชิเอาไปแล้ว หนูเอาไปแล้ว
ใช่เหรอวะ
ใช่ หนึ่ง
2 4
สาม Amante
มันฝรั่งมันฝรั่งทอดกรอบเลย
น้ำแข็ง
ถั่วมันหลีมงตาเจดีคู่
ไอติมวอล
น้ำดื่มเซเว่น
ขนมปังฟาร์มเฮาส์
โคคาโคล่า
ดาโร โดรายากิโดรายากิโดรายากิ
โซดาตาสิง
มักกะโรนี
อิชิตัน
ผักกาดขาว
โออิชิ
วุ้นเส้น
หูฟังโจวิเทค
ไม่มี มั่วมั่ว
ไม่มีเหรอวะ
ไม่มี
ทำไมเขาไม่ขาย
เดี๋ยวไปบอกให้เขาขายให้
โอเคครับยกที่3ก็ รัตวันเป็นฝ่ายมีชัยไปนะครับ และเดี๋ยวเรามาดูยกที่4ว่าเราจะได้หมวดหมู่อะไรกันนะครับ ไปกันเลย
จากหมวดหมู่ค่ะ
เอาง่ายๆเลย ภาษีขายแก
โอ้โห
อะไรวะ
นึกไม่ออกเลยนะ
1
สอง
3
สี่
Amante
แมว
หมา
วัว
หมู
ควาย
กระทิง
กระสู้
ปูปี
กวาง
จระเข้
จิงโจ้
ฮิปโปโปเตมัส
ช้าง
ยีราฟ เอานาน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  โอเครอบแรกในยกที่ 4รัตวันก็แพ้นะครับ
นึกไม่ออก
มาดูรอบที่2กันเลย
หนึ่ง
2 4 กวาง
สาม Amante ม้า
แมว
หมา
ลา
วัว
ควาย
กระสู้
ปูปี
กวาง กวาง
กวางซ้ำกวางซ้ำเขาพูดคำแรกเลยเขาพูดคำแรกเลย โอเคครับยกที่4นี่รัตดาวันก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปอีกครั้งครับตอนนี้ก็ สกอร์เสมอกันอยู่ที่2-2 ยกนะครับมาดูยกตัดสินกันเลยครับยกที่5ว่าเราจะได้หมวดหมู่อะไร ไปดูกันเลย มาครับยกสุดท้ายได้หมวดหมู่อะไรเอ่ย เอายากๆมาเลย
อาหารตามสั่ง
มีอะไรบ้างวะ
หนึ่ง
2 4
สาม Amante
ข้าวผัด
ยำวุ้นเส้น
ผัดซีอิ๊ว
ผัดกะเพรา
ราดหน้า
สุกี้ทะเล
ผัดไทย
ข้าวผัดพริกแกงเนื้อ
หอยทอด
ข้าวมันไก่
ข้าวหมกไก่
ต้ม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 วัว ต้มต้มต้มแซ่บ
ข้าวหน้าเป็ด ได้ด้วยเหรอต้มแซ่บ
ก๋วยเตี๋ยวก็อาหารจานเดียวอาหารตามสั่ง
เย็นตาโฟ เอาเร็วดิเอาช้าช้าหัวเราะกบเกลื่อนหัวเราะกบเกลื่อน หัวเราะกบเกลื่อน
นึกไม่ออก หนึ่ง
2 4
สาม Amante
ข้าวผัด
หอยทอด
ผัดไทย
ข้าวกะเพราไก่
เย็นตาโฟ
ราดหน้า
เส้นเล็กน้ำตก
ผัดซีอิ๊ว
ไก่กระเทียม
ข้าวหมกไก่
ข้าวขาหมู
ข้าวมันไก่
ข้าวหมูแดง
ข้าวคลุกกะปิ
ข้าวหน้าเป็ด
ข้าวหน้าเนื้อ
ข้าวหน้า
นาน
โอ้ ย
นานเกินไป
มันมีข้าวหน้าอะไรบ้างวะ
กระเพาะปลา
เออว่ะ โอเคครับ ก็ รอบยกที่5เราสองคนผัดกันชนะไปคนละหนึ่งทีคนละหนึ่งรอบ
ลืมตา
ผัดกันชนะไปคนละหนึ่งรอบก็มาดูรอบตัดสินกันนะครับสำหรับยกที่5ว่าใครจะชนะใน EP นี้ เขาแพ้ใช่หรอ1 3 Amante
สอง สี่ ข้าวผัด
ข้าวมันไก่
ผัดกะเพราไก่
ผัดซีอิ๊ว
ข้าวหมกไก่
ราดหน้า
ข้าวหน้าเป็ด
ข้าวหมูแดง
ข้าวหน้าเนื้อ
ข้าว กะเพราหมูกรอบ
อะไรนะสปาเกตตี้
ข้าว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 
อ่า
ข้าวอะไรวะแม่งเอ้ยข้าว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  เวลาแม่งลนแล้วแม่งนึกไม่ออกเลย
นึกไม่ออกเขาเลยนึกไม่ออก เขาจำไม่ได้แล้ว
โอเคครับสรุปว่าวันนี้ รัตดาวันก็เป็นฝ่ายชนะไปทั้งหมด3ยกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบทลงโทษของเรากันเลย
เตรียมให้เอา
ครับก็ตามกติกาวันนี้ ผู้แพ้จะต้องโดนทาแป้งนะครับ มาดูเลย <laughs> มาดูบทลงโทษกันเลยครับ
เอาใส่ถาดไหมล่ะ นี่
เฮ้ยเอาเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
เอาบทลงโทษ
เอานะจุ่มไปนะ เอานะจุ่มไปนะ
เดี๋ยวหนูทำให้ เดี๋ยวหนูทำให้ หนึ่งสอง อุ๊ยกางเกงมีนัดไปหมดเลย
ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
พี่นัทต้องหันมาแล้วก็แบบ ให้มันออกมา
อุ้ย
หมดแล้ว มันหมดจากมือหนูแล้วโอเค
ครับก็ขอบคุณที่รับชมกันมาจนจบคลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Amante ของเราสองคนด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวีดัสสวัสดีลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า คลิปหน้าเราจะเล่นอะไรกัน
ไม่รู้ครับยังไม่รู้เลย ไปเริ่ม
ตัวเองไงตัวเองแพ้
หนึ่ง
2
สาม
4
Amante
ข้าวผัด
เหมือนเอาดู เอาไหม
เอาใหม่เอาใหม่
พวกที่มันเป็นส้มตำอะไรอย่างนี้ได้ไหมมันไม่ใช่อาหารตามสั่งใช่ไหมมัน